น้ำลาย ซิลิฟูเหรอ อะไรคือน้ำลายใจเกเรวะ อะไรคือน้ำลายใจเกเรมันขึ้นมาคืออะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมมันมีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลย คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้น มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายปลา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 
มิวมาเจออะไรก่อนปีใหม่วะ พี่ไม่ต้องเลื้อยเยอะ
มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายปลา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 ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
โอ้ ย
และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
จะบ้า ถามหน่อยดิ ใครมันนึกเอาไปฟิวชั่นกันได้วะ ใครเป็นต้นกำเนิดการฟิวชั่นคะ มันมาได้ยังไงคะ อ๋อ แต่หากยืนยันจะไปพี่ลังไม่ได้ แม้ I don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี อืม อะไรที่ อะไรที่ไม่ได้รู้ ก็ได้รู้ ในวันนี้นะคะ ก่อนปีใหม่ เป็นความรู้ที่ ไม่ต้องรู้ก็ได้ เออ แต่ก็รู้ไปแล้ว ไปไม่เป็นเลยอะ จะร้องเพลงก็ไม่ร้องแล้ว โดนน้ำลาย เกเรเข้าไป onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ